G-View Advice ASRock King ที Network Magnus สวัสดีครับ ที่มากับอิงวันนี้ก็คือเคสจากทาง Thermaltake ที่เป็นดีไซน์ใหม่นะที่เขาเรียกว่า Gullwing Design นะฮะก็คืออะไรนะครับ ตัวนี้ View ยี่สิบแปด นะครับ ก่อนหน้านี้มี View ยี่สิบเจ็ด มาแล้วนะครับ ซึ่งตัวนั้นก็เป็นดีไซน์คล้ายๆกันนะครับ แต่วันนี้ก็จะเป็นการออกแบบมาอีกแบบหนึ่งนะครับ แต่คงคอนเซปต์เดิมก็คือมีกระจกที่เห็นจากด้านข้างด้วยและด้านบนด้วยนะครับ วันนี้ก็ทำให้คุณเห็นฮาร์ดแวร์ภายในที่อลังการมากขึ้นนะฮะเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าเรื่องดีไซน์ของเคสนะครับหลักๆแล้วก็มาโทนสีดำด้านหน้าเป็น glossy black หรือว่า piano black นะครับ ตรงนี้ก็เป็นรอยนิ้วมือง่ายนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ให้ feeling ความหรูหรานะครับ ว่าเรื่อง dimension ก่อนนะฮะ dimension เคสตัวนี้อยู่ที่ ห้าร้อยห้าคูณสองร้อยคูณสี่ร้อยเก้าสิบสามมิลลิเมตรน้ำหนักรวมของตัวเขาจะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด กิโลกรัม ก็วัสดุหลักๆจะเป็นเหล็ก เอส พี ซี ซี นะฮะรูตรงนี้นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของ View ยี่สิบแปด เลยนะฮะก็คือตรงนี้จริงๆมันไม่มีอะไรหรอกมันก็เป็นไฟเอฟเฟกต์ อาร์ จี บี วิ่งสวยๆเวลาเคสเราใช้งานหรือว่ามีไฟเสียบเข้านะฮะตรงนี้จะอยู่ด้านบนนะครับก็ด้านบนของ front panel เมื่อกี้เลยถัดมาที่อันนี้จะเป็นปุ่ม power นะครับอันแรกไฟแสดงสถานะสองอันปุ่ม reset แล้วก็ช่องไมโครโฟนกับหูฟังนะครับมีอุดมาให้เรียบร้อยเลยอันนี้ก็สำหรับคนที่ไม่ได้ใช้เพราะว่ามันหันขึ้นข้างบนก็มีโอกาสว่าให้ฝุ่นมันลงไปได้เยอะนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องอุดมาไว้นะครับแล้วตรงนี้จะมี ยู เอส บี นี่นี่เลยนะครับ สองจุดศูนย์ กับ สามจุดศูนย์ นะฮะตามสีเลยส่วนนี้จะเป็น แอล อี ดี Control นะครับก็เรียกง่ายๆว่าคุมไฟ แอล อี ดี ตรงนี้นะครับไม่ใช่ซอฟต์แวร์ขยับลงมาด้านล่างนี่เลยเห็นไหมฮะเอ่อ Gullwing Window เนี่ยก็เรียกง่ายๆว่า Gullwing มันก็เหมือนพวกรถสปอร์ตนะครับที่เวลาเรายกประตูประตูยกอะไรอย่างเงี้ยเรียกว่า Gullwing นะครับอันนี้ก็ด้านบนเราก็สามารถเห็นลงไปได้เว้าลงมามาด้านด้านข้างตรงนี้เลยนะเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเคสตระกูล View ของ Thermaltake นั่นเองจริงๆแล้วด้านหน้าเคสไม่ได้ออกแบบมาให้เปิดอย่างนี้นะครับแต่ว่าเรางัดให้ดูเฉยๆว่าภายในมีอะไรนะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่ามันก็มีช่องสำหรับใส่พัดลมนะครับได้สามตัวตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบมิลหมดเลยนะฮะแต่ก็ถ้าใส่พัดลมตัวล่างอาจจะต้องมีการขยับขยายตรงด้านล่างนี้นิดหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าตีรวมๆว่าใส่สองตัวก่อนละกันนะครับการดูดอากาศเข้ายังไงเห็นช่องนี้ไหมฮะ ในเมื่อด้านหน้าเป็น glossy black ปิดนะครับ ก็ดูดเข้าด้านข้าง โดยที่ด้านล่างเนี่ยจะมีพื้นที่น่าสัมผัสตรงช่องนี้เยอะกว่าด้านบนนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเป็นแนวๆเหมือนสี่เหลี่ยมคางหมูขึ้นมาอย่างที่เห็นเลย Gull Wing Window เนี่ยทำให้เคสตัวนี้ไม่สามารถเปิด side panel หรือว่าฝาข้างได้แบบปกตินะครับ เราก็ต้องดันไปข้างหลังนิดนึง แล้วก็ดึงออกมาเลยอย่างนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ชึบ ก็เป็นการยกฝาเคสออกทั้งฝานะฮะ โดยที่ด้านบนก็จะมีการยกออกด้วยเช่นกันนะครับ ก็แลกมากับความสวยงามติดตั้งพัดลมตรงนี้ไม่ได้นะครับ ไม่เหมือนเคสทั่วไปนะฮะ ภายในนะครับก็ว่ากันเรื่องการติดตั้ง motherboard นะฮะ ในเมื่อเป็นเคส Mid Tower ก็สามารถติดตั้ง motherboard แบบ เอ ที เอ็กซ์ ได้ตามมาตรฐาน โดยที่ช่องตรงนี้ก็ยังเป็นช่องสำหรับเวลาเราใส่ backplate ของ Heatsink ซี พี ยู นะครับทำให้ไม่ต้องถอดหรือว่ายกเมนบอร์ดออกมานะครับ พื้นที่สำหรับการติดตั้งตรงนี้บอกได้เลยว่ายาวเหลือเฟือจริงๆนะฮะไม่ว่าการ์ดจอคุณจะยาวแค่ไหน คุณไม่ต้องคิดเลยนะครับ ติดตั้งได้แน่นอน โดยที่ตรงนี้มีช่องสำหรับติดตั้ง เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk สองจุดห้า นิ้วมาทั้งหมด สาม ชุดนะครับ หรือว่า สาม ตัวนั่นเอง แต่ว่าสังเกตดีๆ จะไม่มี Drive Bay หน้าก็คือไม่สามารถใส่ ห้าจุดสองห้า หรือว่า Front Panel ได้ ตัวนี้นะครับก็มีพัดลมแบบ อาร์ จี บี ให้มาตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นของ Riing นั่นแหละ ก็คือเรียกง่ายๆเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ที ที เลยนะครับ ขยับลงมาจะเห็นว่ามีช่องสำหรับ extension slot อยู่ที่ทั้งหมด แปด ช่องนะครับ อันนี้ก็มากกว่าเคสปกติอยู่ช่องหนึ่งนะฮะ แล้วก็ สอง อันนี้เห็นไหมฮะ คุณสามารถใส่ riser card ได้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะตั้งการ์ดจอโชว์แบบนี้ feel เหมือนเคสประมาณ Core พี ไฟว์ อะไรอย่างนั้น ตัวนี้ก็สามารถติดตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับ ถือว่าเป็นเคสราคาไม่แพงที่ให้แบบนี้มาด้วย คุ้มจริงๆนะฮะ แต่ว่าอันนี้ riser card ต้องไปหาซื้อเองนะครับ ไม่มีมาให้ ด้านหลังนะครับ ก็มีพื้นที่สำหรับการเก็บสายไฟอยู่พอสมควรเลยนะฮะ มีประมาณเกือบนิ้วหนึ่งนะครับ ตรงนี้สังเกตดีๆว่าจะมีโลโก้ ที ที ตรงนี้ คุณสามารถยัด เอส เอส ดี หรือว่า Hard Disk สองจุดห้า ไว้ได้นะครับ ก็คือมีข้างหน้า สาม ละ มีตรงนี้มาอีกหนึ่งนะครับ ถัดมาที่เห็นตรงนี้ก็จะเป็นตัว hub สำหรับพัดลมนะครับ คุณเสียบไฟ Molex เข้าตรงนี้ จาก power supply อ้อมมาตรงนี้ได้เลยนะฮะ เสร็จแล้วที่เหลือพัดลมคุณถ้าเป็น สี่ pin หรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เสียบมันเข้าไปนะครับ ตามช่องพวกนี้ได้เลย มีไม่ทั้งหมดนี่ แปด ตัวด้วยกันนะครับ เรียกได้ว่าจุใจจริงๆนะครับสำหรับเคสที่ราคาไม่แพง แล้วก็มีออปชันนี้ให้มา ขยับลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมี Drive Bay สามจุดห้า นิ้ว สอง อันนะครับ อันนี้ก็ใส่ทั้ง เอ เอส ดี แล้วก็ Hard Disk นะครับ เป็นแบบพลาสติก Tool Free คุณสามารถติดตั้งได้โดยใช้มือเปล่าๆนะครับ ดันกึ๊บแค่นี้ล็อกแล้วนะครับ ไม่ต้องใช้น็อตหรือว่าอะไรแต่อย่างใดนะฮะ ตรงบริเวณนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับการใส่ power supply นะครับ ก็ power supply ขนาดมาตรฐานทั่วๆไปสามารถใส่ได้แน่นอน แล้วก็ยังมีช่องให้สำหรับเวลาคุณต้องการจะม้วนสายไฟหักหลบอยู่มาตรงนี้นิดหน่อยนะครับ ส่วนด้านหน้าอย่างที่เห็น ตรงนี้มันก็ปิดบังพัดลมอยู่นะครับ ก็แนะนำว่าย้ายพัดลมไปยัดเข้าทางด้านฝั่งด้านหน้าจะได้ สาม ตัวพอดีเลย ด้านล่างของตัวเคสนะครับ อย่างที่เห็นเลยก็มีขาขึ้นมา สี่ ขาตรงนี้นะครับ โดยที่เป็นโฟมนะฮะตรงนี้ก็หนึบดีถ้าติดโต๊ะนะครับ ส่วนตรงนี้ชึบเป็นตะแกรงกันฝุ่นสำหรับ power supply โดยที่ power supply เราก็ต้องดูดลมเข้าตลอดเวลาอยู่แล้ว เรามีตะแกรงตรงนี้ก็ถอดออกมาล้างได้ง่ายๆเลยนะครับ แค่สไลด์อย่างที่เห็น View ยี่สิบแปด RGB ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเลยนะครับ ด้วยดีไซน์ที่แหวกแนวเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ ที ที หรือว่า Thermaltake นะฮะ ตรงนี้ก็การติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้อาจจะติดตั้งด้านบนไม่ได้นะครับ เพราะว่าเขากินพื้นที่เป็นเจ้าอะคริลิกนี้ไปแล้วนะฮะ แต่ก็ยังสามารถติดตั้งหม้อน้ำได้ด้านหน้า แล้วก็พัดลมอีกหนึ่งตัวได้ด้านหลังอยู่ดีนะครับ ก็ตามแบบฉบับของเคส Mid Tower สมัยใหม่นะฮะ ส่วนราคาของเขาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถือว่าไม่แพงเลยยังไงต้องขอบคุณทางบริษัท Thermaltake ประเทศไทยด้วยนะครับ ที่จะส่งเคสตัวนี้มาให้รีวิว ยังไงวันนี้อิงและทีมงาน OverclockZone ก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน พบกันใหม่ที่ OverclockZone สาระ ไอ ที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ